สวัสดีครับ ผมก็จะมาแนะนำเรื่องของการใช้ตัวโปรแกรมสำหรับ Support นะครับสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมสำหรับการทำรีโมทไปยังเครื่องที่เราต้องการนะครับ ในโปรแกรมนี้เราสามารถเข้ามาที่เรา search คำว่าหาคำว่า Team Viewer ได้นะครับ ตรงนี้เขียนคำว่า T E A M นะครับ แล้วก็ V I E W E R com นะครับ Team Viewer นะครับ โปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ มีทั้ง Windows และ Mac นะครับ ใครเป็น Windows ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ใครเป็น Mac ก็มาที่ตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เวลาติดตั้งแล้วนะครับ วิธีการนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ให้เลือกเป็น personal use นะครับ เพราะผมไม่แน่ใจว่าตัวถ้าเป็นใช้ระดับองค์กรเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินนะครับ ถ้าเลือกเป็น personal use ก็น่าจะฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ หมายเลข ไอ ดี ตรงนี้จะเปลี่ยน หมายเลข ไอ ดี ตรงนี้จะ password จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมจะสร้างขึ้นมาให้เราเองนะครับ ทุกครั้งนะครับ สังเกตได้นะครับ ตอนที่เราต่อถ้าเกิดโปรแกรมพร้อมใช้งานนะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เขียนว่า ready to connect นะครับ แปลว่าพร้อมจะติดต่อกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราแค่นำเลขแจ้งเลขนี้นะครับ ตรง user ไอ ดี นะ ยู ไอ ดี นะครับ ก็คือเลขทั้งหมด เก้า ตัวตรงนี้นะครับ มอบให้บอกบอกเลขตรงนี้หกเอ้ยโทษครับ บอกเลข เก้า ตัวตรงนี้ให้กับฝ่ายตรงข้ามของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไปกรอกตรงนี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ที่เปิดเครื่องอยู่เปิดโปรแกรมอยู่ก็จะกรอกเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอ connect ได้ก็จะถามรหัส สี่ ตัวนี้นะครับ พอเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถควบคุมเครื่องจากระยะไกลได้นะครับ ผมก็จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือในการแก้ไขเว็บไซต์ได้นะครับ นี้เป็นการแนะนำวิดีโอเรื่องของการใช้งาน Team Viewer คร่าวๆนะครับ ขอบคุณมากครับ